ทุกสิ่งใดๆเพื่อไทยชีวิตคนไทยมอบให้แม้ชาติต้องการเมื่อไรจะสละให้ทั่วทุกคน
ท่านพี่น้องมวลมหาประชาชน ผู้รักชาติรักแผ่นดินทุกๆท่านครับ วันนี้ ท่านได้ร่วมการต่อสู้ ร่วมเสียสละ เพื่อโค่นล้มระบอบทักษิณ ระบอบที่ ปล้นชาติปล้นประชาชนมานับหนึ่งร้อยยี่สิบหกวันแล้ว ด้วยจิตใจของคนที่รักชาติ ด้วยจิตใจของนักรบที่ยืนหยัดต่อสู้ ด้วยจิตใจที่กล้าหาญ เสียสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเองพร้อมที่จะพลีให้กับประเทศอันเป็นที่รัก พี่น้องครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบหกวันที่ผ่านมา เราได้เห็นปรากฏการณ์และธาตุแท้ของสื่อมวลชนในประเทศไทยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สื่อมวลชนประเภทโทรทัศน์ ที่เราเรียกกันว่าฟรีทีวี ไม่ได้ทำหน้าที่ตนเอง ตามที่ควรจะเป็นในฐานะที่ได้รับเกียรติ เป็นฐานันฐานันดรที่สี่ ซึ่งเป็น ปัจจัยที่สำคัญในการที่จะค้ำสังคมให้อยู่ได้ สื่อมวลชนในระบอบประชาธิปไตยนั้น นอกจากจะทำหน้าที่ในเรื่องของการให้ข่าวสาร นอกจากจะทำหน้าที่เป็นเวทีสาธารณะ ตามกรอบวิชาชีพและจรรยาบรรณของตนเองแล้ว สื่อมวลชนต้องทำหน้าที่เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ที่คอยตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ทำหน้าที่ในการชี้ถูกชี้ผิดให้กับสังคม และเป็นโคมไฟในการชี้ทางสว่าง ให้กับมวลมหาประชาชน พี่น้องครับ ในการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของประชาชนชาวไทย รวมทั้ง ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้แต่ประวัติศาสตร์ของโลกก็ตาม ระยะเวลาที่ผ่านมานั้น สื่อมวลชนประเภทฟรีทีวีต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน ที่ซื่อสัตย์ต่อมวลมหาประชาชนแต่ประการใด แต่กลับทำตัวเป็นสมุนรับใช้เป็นสุนัขรับใช้ของทรราช ที่ไม่ได้มีความซื่อสัตย์ ต่อผู้ที่เป็นเจ้าของแผ่นดินแต่ประการใด พี่น้องครับ ในวันที่พี่น้อง ถูกข่มขู่คุกคาม ถูกทุบตี ปาระเบิด ถูกเข็นฆ่า แทนที่ฟรีทีวีเหล่านี้ จะได้ทำหน้าที่ ทำการถ่ายทอดข้อเท็จจริงไปสู่สังคม แต่ว่าทีวีเหล่านี้ กลับ ทำตัวเฉย ยังเป็นรายการปกติเป็นรายการละคร เป็นเกมโชว์เสมือนว่าเหตุการณ์เข่นฆ่ากันกลางเมืองเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย นอกจากนี้ ฟรีทีวีเหล่านี้ ยังให้น้ำหนัก ในการเสนอข่าวของรัฐบาลเป็นหลัก โดยไม่ได้ สนใจว่าการดำเนินการแถลงข่าวของรัฐบาลนั้นเป็นความจริงหรือความเท็จ เป็นสิ่งที่ประโยชน์กับสาธารณะหรือประโยชน์กับผู้มีอำนาจโกงชาติโกงประชาชนแค่บางกลุ่มเท่านั้น พวกเขา ทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้กับสรส หรือสวนรวมสัตว์ ในการเห่าหอนเรื่องราวอันเป็นเท็จ พวกเขาเป็นเครื่องมือให้นางดอกไม้ไบโพล่า ในการแก้ตัวแก้ต่างต่างๆอย่างไร้สาระและไร้เหตุผล ซ้ำร้ายกว่านั้น สถานีโทรทัศน์บางช่องที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคเพื่อไทย เช่นช่อง สิบเอ็ด ซึ่งเป็นสถานีที่เอาภาษีอากรของมวลพี่น้องมหาประชาชนมาดำเนินการ นอกจากไม่ได้ทำหน้าที่ในการเสนอข่าวสารการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนแล้ว สถานีโทรทัศน์แห่งนี้ ยังทำหน้าที่ในการบิดเบือนข่าวสารโจมตีใส่ร้ายการเคลื่อนไหวของพี่น้องประหาประชาชนมาโดยตลอด พี่น้องครับ สื่อมวลชนมีความสำคัญ ใครควบคุมสื่อได้ ก็สามารถที่จะ ครอบครอง และรักษาอำนาจนั้นไว้ได้ ดังนั้น แทบทุกยุคทุกสมัย ผู้มีอำนาจ จึงเล็งไปที่สื่อสารมวลชน เข้าไปแทรกแซงและควบคุมสื่อมวลชนให้ได้การแทรกแซงสื่อในประเทศไทยนั้น เกิดขึ้นมานานแล้ว นับตั้งแต่ยุคเผด็จการ ตั้งแต่เริ่มต้น และ การแทรกแซงถือว่าเป็นยุคที่เลวร้ายที่สุดของสังคมไทยนั้น ก็คือยุค ของทักษิณ และยิ่งลักษณ์นางดอกไม้ไบโพล่า พี่น้องครับ จากการศึกษา ขององค์กรนักข่าวไร้พรมแดน ได้มีการจัดอันดับเสรีภาพของสื่อสารมวลชนในโลกนี้ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นในช่วงต้นรัฐบาลของทักษิณชินวัตร เสรีภาพของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ หกสิบห้า จาก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประเทศ แต่พอถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประเทศไทย ก้าวมาอยู่อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ของประเทศ นั่นหมายความว่าเสรีภาพสื่อมวลชนไทยนั้นมันตกต่ำลงครับพี่น้อง จนมาถึงยุคของยิ่งลักษณ์ พี่น้องลองทายสิครับว่าเสรีภาพสื่อสารมวลชนของประเทศไทยอยู่อันดับไหน อยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ของโลก มันน่าภาคภูมิใจไหม นางดอกไม้ยิ่งลักษณ์ ว่าการบริหารประเทศ ของเธอนั้น แต่ละประเภทนั้น ติดอยู่ในอันดับที่กินเนสบุ๊กต้องบันทึกไว้แทบทุกประเภท ประเภทที่หนึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีที่โง่ที่สุดในโลก ในเรื่องของการศึกษา ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในอันดับแรกๆของอาเซียน ทุกวันนี้ อาเซียนมีอยู่สิบประเทศ ประเทศไทยตกหล่นอยู่ในอันดับที่เจ็ดครับพี่น้อง แพ้แม้กระทั่งเวียดนามและกัมพูชา ในเรื่องของข้าว ก่อนหน้านี้การส่งออกข้าวของไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในยุคของยิ่งลักษณ์ ทำสถิติโลกใหม่ครับ ตกหล่นไปอยู่อันดับสามแพ้อินเดียและเวียดนามครับพี่น้อง ยิ่งลักษณ์นางดอกไม้ไบโพล่า จะทำลายประเทศชาติไปถึงไหน ออกไปได้แล้ว ก่อนที่ประเทศชาติจะล่มจมไปมากกว่านี้ พี่น้องครับ การแทรกแซงสื่อของ ทักษิณและยิ่งลักษณ์นั้น ไม่ใช่เพิ่งเริ่มต้น เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก่อนที่ทักษิณชินวัตร จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พี่น้องคงจะจำกันได้ในกรณีของสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี นั้นเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์พฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่มีการบิดเบือนข่าวสารนำไปสู่โศกนาฏกรรมและความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจากการบิดเบือนข่าวสารของสื่อมวลชนที่อยู่ภายใต้อำนาจของรัฐในขณะนั้น เมื่อเหตุการณ์สงบ พี่น้องประชาชนได้เรียกร้อง เพื่อที่จะตั้งสถานีโทรทัศน์แห่งใหม่ ที่นำเสนอข่าวสารที่เป็นอิสระ และเป็นที่ต้องการ ของประชาชนอย่างแท้จริง ในช่วงเริ่มต้นของการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี นั้น ไอ ที วี ดำเนินการตามเจตนารมณ์ ของการก่อตั้ง แต่อย่างไรก็ตาม การเหตุการณ์วิกฤตทางเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นโอกาสที่บริษัทชินคอปของทักษิณชินวัตร เข้ามาถือหุ้นรายใหญ่ และส่งคนของตัวเองเข้ามาบริหารงาน ช่วงเวลาที่ชินคอปเข้ามาถือหุ้นรายใหญ่ของ ไอ ที วี นั้น เป็นช่วงเวลาเดียวกับการลงสมัครรับเลือกตั้งทั่วไปของพรรคเพื่อไทย ที่มีทักษิณชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรค ในการทำข่าวเลือกตั้ง ก่อนวันที่ หก มกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทักษิณ โดย การผ่านขี้ข้าที่เป็นผู้บริหารของ ไอ ที วี ได้แทรกแซงการทำข่าวดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง มีคำสั่งเปลี่ยนนักข่าวที่ไปตั้งคำถามต่อทักษิณเรื่องการซุกหุ้นเปลี่ยนเลยครับ ไม่ให้ถาม ประการที่สอง ห้ามไม่ให้มีการออกอากาศ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับสนามกอล์ฟอัลไพน์ ประการที่สาม ห้ามผู้ประกาศข่าวในรายการสายตรงไอทีวีอ่านหนังสือพิมพ์ทุกฉบับที่ลงข่าวเรื่องการซุกหุ้นและสนามกอล์ฟอัลไพน์ ประการที่สี่ พรรคไทยรักไทยได้ทำการเช่ารถ โอ บี เพื่อไปถ่ายทอดการปราศัยของพรรค แต่ในขณะเดียวกัน ก็สั่งเจ้าหน้าที่ข่าวไม่ให้ไปทำข่าวปราศัยหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่จังหวัดชลบุรี และถูกเรียกตัวกลับโดยกระทัน กระทันหัน นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ข่าวบันเทิง ที่ไม่ได้ไปทำข่าวเปิดตัวนักร้องในเครือในเครือของค่ายชินขอบ ชื่อว่าชยาภาวงศ์สวัสดิ์ บุตรสาวของเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ ซึ่ง ได้สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายบริหาร และมีคำสั่ง ให้นักข่าวไปทำข่าวลูกสาวของเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ในทันทีทันใด ประการสุดท้าย มีการสั่งถอดรายการวิเคราะห์ข่าวการเมืองเปรียบเทียบฟอร์มระหว่าง ทักษิณชินวัตรและชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเพราะสู้คุณชวนไม่ได้เลยสั่งถอดรายการครับ นี่คือปฐมบทของการแทรกแซงสื่อ ในยุคก่อนที่ทักษิณจะครองเมือง เมื่อทักษิณ ดำเนินการในลักษณะเช่นนี้ปรากฏนะครับว่า มี พนักงานของ ไอ ที วี จำนวนหนึ่งไม่พอใจ ทำแถลงการต่อต้านการแทรกแซงสื่อ ทักษิณสั่งทันทีทันใด ปลดพนักงานจำนวน ยี่สิบสาม คนออกจาก ไอ ที วี ซึ่งต่อมาเรารู้จักพนักงานเหล่านี้ว่ากบฏไอทีวี ทักษิณ เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น แม้ว่าจะปลดพนักงานต่างๆเหล่านี้ออกไป ทักษิณยังสั่งการผ่านขี้ข้า ซึ่งเราเรียกกันว่าไอ้งอก ติดตามพนักงานเหล่านี้ ไปสั่งการให้บริษัทต่างๆเที่ยวเกี่ยวกับการผลิตรายการโทรทัศน์หรือสื่อสารมวลชนห้ามไม่ให้รับพนักงานเหล่านี้ครับ ดูมันเลวขนาดไหน พี่น้องครับ ในยุคของทักษิณนั้น มีกระบวนการแทรกแซงสื่อหลายครั้ง ในยุคของทักษิณตรงนี้เนี่ยนะครับประการที่หนึ่ง เขาพยายามที่จะเอาสื่อมาเป็นพวก เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในยุคของยิ่งลักษณ์ทักษิณพี่น้องคงจะจำกันได้ เขาพยายามที่จะให้สินบน ข่าวนักข่าวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงดูปูเสือ แจกของขวัญแจก ไอโฟน พี่น้องคงจำกันได้ นอกจากนี้ ยังมีงานเลี้ยง ที่กระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงหนึ่ง เป็นงานเลี้ยงเพื่อขอบคุณสื่อมวลชน เชิญสื่อมวลชนขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีครับพี่น้อง หลังจากลงจงลงบนเวจากเวทีมา ก็จะมีการยื่นซองขาวให้ครับมีเงินอยู่ในนั้นจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เมื่อปีก่อนหน้านี้พี่น้องคงจำกันได้ ประธานรัฐสภาได้พานักข่าว ที่อยู่ในสาย ที่ภักดีต่อพรรค ของตนเองไปที่อังกฤษครับ ใช้งบประมาณของพี่น้องประชาชนภาษีพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น นี่ก็เป็นวิธีการอันหนึ่ง ประการที่สอง การซื้อสื่อ พี่น้องครับสื่อจำนวนมาก นะครับ ถูก กลุ่มของทักษิณซื้อ ที่เห็นอย่างชัดเจนเด่นชัด พี่น้องคงรู้จักบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งชื่อว่ามติชินครับ จากการศึกษาของอาจารย์รังสรรค์ธนพรพันธ์ เขาพบนะครับว่า ทักษิณเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า สื่อใดเป็นเด็กดีสำหรับเขาเขาจะให้การสนับสนุน สื่อใดที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเขา งบประมาณ ในเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์ของสื่อนั้นจะไม่มี พี่น้องครับ เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะฮะ บริษัทยักษ์ใหญ่สื่อบริษัทหนึ่ง นะพวกพี่น้องก็คงจะรู้จักนะครับก็คือมติชิน ได้รับงบประมาณโดยวิธีการพิเศษ ในการที่จะไปทำอีเวนต์ นะครับที่ต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานคร โดยใช้งบประมาณนั้น สองร้อยสี่สิบ ล้าน โดยไม่ผ่านกระบวนการที่มันโปร่งใส นะครับ นอกจากนี้แล้ว มีกระบวนการของการกลั่นแกล้งสื่อที่ไม่สวามิภักดิ์กับตนเอง สื่อหลายๆสื่อครับ ไม่มีสปอนเซอร์จะลง เนื่องจากว่ามันมีข้อห้ามว่าใครเอา สินค้าไปลงโฆษณานั้นจะถูกตรวจสอบในด้านการเงิน เพราะฉะนั้น สื่อที่ไม่สวามิภักดิ์กับรัฐบาล นะก็อยู่กันด้วยอุดมการณ์จริงๆครับสื่อในนั้นก็น่าจะเป็น Blue Sky เอ เอส ที วี T-News แนวหน้า นะครับไทยโพสต์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นอกจากนี้แล้ว ใครที่เป็นปฏิปักษ์ เขาจะบีบบริษัท ให้ไล่พนักงานออกครับ กรณีของคุณประสงค์เลิศตนะ เลิศรัตนวิสุทธิ์ซึ่งเป็นนักข่าวที่ ในเชิงสืบสวนสอบสวนมือดีมาก เขาถูก ให้ออกจากมติชินครับ เนื่องจากว่า เขียนบทความในกรณีของการซุกหุ้น ของทักษิณและยิ่งลักษณ์ นอกจากนี้แล้ว เหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆกับสื่อที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล สิ่งที่เขาได้รับ ไม่เพียงแต่ถูกตรวจสอบในเรื่องสปอนเซอร์เท่านั้น ถูกคุกคามครับมีการวางระเบิดมีการยิง นะครับ หนังสือพิมพ์หลายฉบับถูก ปาระเบิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาง หนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นเดลินิวส์ไทยรัฐต่างๆก็โดนนะฮะ และ สุดท้าย นะครับ พี่น้องคงจะทราบนะครับว่า สถานีโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ด และสถานีโทรทัศน์ช่องเก้านั้น รัฐบาลได้ส่งคนของตัวเองไปเป็นบอร์ดครับ ช่องเก้าอสมทสุธรรมแสงประทุมเป็นประธานบอร์ด จักรพันธ์ยมจินดา เป็นรองประธานบอร์ด เพราะฉะนั้นทิศทางในเรื่องของข่าวสารต่างๆอะไรที่ เป็นประโยชน์กับรัฐบาลเขาจะให้ออกอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลเขาไม่ให้ออก นอกจากนี้แล้ว สุดท้ายก็คือการลงทุนทำสื่อของตัวเอง การลงทุนทำสื่อของตัวเองยกตัวอย่างเช่น Voice ที วี Asia Update นอกจากนี้แล้ว ถ้าพี่น้องรู้นะครับว่าผู้ที่ประมูล ทีวีดิจิทัล จำนวนยี่สิบสองจำนวนยี่สิบสองช่องได้ คือบริษัท InTouch ครับ บริษัท InTouch คือบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นครับ เพราะฉะนั้นแม้จะก้าวไปสู่ยุคของดิจิทัล ความหวังของประชาชนไทยที่จะให้สื่อมารับผิดชอบ สื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงของประชาชนนั้น มันน้อยเต็มทีครับ เพราะฉะนั้น เมื่อประชาชนชนะ สื่อมวลชน จะต้องได้รับการปฏิรูป สื่อไหนเป็นแล้วต้องหักแข้งหักขาต้องตัดมันออกไป ซึ่งแนวทางในการปฏิรูปในการปฏิรูปสื่อนั้น กับผมจะมานำเสนอในโอกาสต่อไป ขอให้พี่น้องประชาชน จงได้รับชัยชนะในเร็ววันด้วยครับขอบคุณครับ